สวัสดีค่ะทุกคน พบกับป้อนคำหวานอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาชวนทำเมนูที่ง่ายๆเอาใจสายคีโตกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะออกตัวก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนทำของคาวไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ ก็จะถนัดแต่พวกสายเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ แต่วันนี้ค่ะเมนูที่เลือกมาสอนนะคะ มันเป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากค่ะ แล้วอร่อยมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.